ข้าวกับลาบนะคะวันนี้
เอาแนะแนะนำอาหารหน่อย
ลาบเป็ดค่ะวันนี้
part สาม
part สามแนะนำอาหารกินโชว์ด้วย
ภาคสาม
เอาแนะนำอาหารมันมีแล้วนะอาหารมีอะไรบ้าง
ลาบลาบเนื้อภาคสาม
อาหารต้องมีเหมือนเดิมเหมือน
ตามภาคสาม
part หนึ่ง
วันนี้
ภาคสามลาบดิบ
วันนี้ป้าจะโชว์อะไรแต่วันนี้เรามีอะไรวันนี้เรามีละเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
เดี๋ยวร้องไห้
ขอเบียร์เย็นๆ
เดี๋ยวร้องไห้
วันนี้จะมีเบียร์นะคะเบียร์เย็นๆนะคะ
เอาก็หยิบโชว์เลยไหม
ค่ะ
อือหือ
อืม
เหล้าอร่อยมากเลย
อืม มึงแอบใส่ใช่ไหมเนี่ย
แม่น
เอาชนแก้ว เป็น
เมาเต็มทีแน่นอนกลับบ้านไปเมาแน่นอน
แล้วเราก็จะมาคุยนะคะลาบขมๆเด้อพี่น้อง
part สี่ต้องมาแน่นอน กินให้อิ่มก่อนค่อยแล้วค่อยจบใน part part น่าจะ part ไหนก็ไม่รู้อะ
กระเทียม
กระเทียม
อืมกระเทียม
พริกพริกหวาน พริกหวาน
สาธุเถิด
ใส่ไปเถอะ
พริกบ้านเนี้ยขอบอกเลยหวานมากเลย
อืม
ไม่เชื่อลองดูนะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวตาม
ลองไปกินตามดู
เลือกกี่ไหม
หวานจริง
มึงคนอะไรเนี่ยคนอีสานเนาะ
ลาบเป็ด
หนูนี่คนอะไร
โอ้ยแส
ฮะ อีสานเบาๆเราไหม
เบาสิ
หนูมาอยู่ไทโดหนูก็เลยลืมภาษาอีสาน
ต้องลืมภาษาอีสานเด้อ
ขอพูดอย่างเดียว เย็นเย็น
เดี๋ยวแล้วพี่น้อง
ที่หวาน
ว้าว
ลาบดิบเดี๋ยวนี้เป็นไรติดมากเลยลาบดิบแซ่บแซ่บน้องหวาน อืม
ลาบเป็ดพี่น้อง
พริกพริก
ว้าว
หวาน
เข้าไป
ครับดีเนาะ
ตามด้วยเสือแล้ว
เรื่องร้องไห้ กับพริกเผ็ดเผ็ด ดู นี่
ของคนไม่ได้กินผักแต่ว่าไม่โต ผัก มันไม่ไม่มียอดมะกอกไม่เก็บมาจากโรงงาน
กินพริกแล้วจะเป็นอะไรโตไหม
กินพริกน้ำตาลโควิด
ยิ่งต้านโควิดกินพริกเนี่ย
ใช่